หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ใครที่จะไปรายงานตัวที่ตม.เขต จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้สิทธิ์แบบผีน้อยรายงานตัวกลับ ใครที่จะไปรายงานตัว คุณต้องเตรียมเงินนะคะ ไปจ่ายค่าปรับเลทนี้ ไม่ต้องถูกจับ ฟังนะ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป แม้ไปรายงานตัว แต่โครงการมันหมดไปแล้ว คุณกำลังใช้สิทธิ์ ที่มันไม่มีสิทธิ์ให้คุณใช้ เพราะโครงการหมดแบ็คลิสต์มันหมดไป 31 ตุลาคม 1 พฤศจิกายนแม้ตัวของคุณเองอยากรายงานตัวกลับ ฉันเกิดเหตุฉุกเฉิน ฉันต้องกลับที่ประเทศไทยแล้ว จงรู้ไว้ว่าคุณหอบแบ็คลิสต์ติดตัวคุณไปล้วนๆนะคะ ไม่ต้องถูกจับ ไปรายงานตัวกลับก็ติดนะคะ ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ถ้าไม่อยากติดแบ็คลิสต์นะคะทำได้อย่างเดียวค่ะ เตรียมเงินไปจ่ายค่าปรับ เข้าใจไหมคะ หลายคนมากไม่เข้าใจ คิดว่าไปรายงานตัวกลับแล้ว ฉันไม่ได้ถูกจับ ทำไมฉันจะต้องติดแบ็คลิสต์ยาวนาน เพราะคุณไม่ได้กลับในโครงการที่เขาระบุออกมา ใครที่กลับนอกเหนือโครงการวันที่เขาระบุ ระบบขึ้นแบ็คลิสต์ตัวคุณทันที และนั่นจึงเป็นที่มาว่าหลายคน พลาด จึงต้องไปจ่ายค่าปรับ และเราก็ไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะมีโครงการแบบนี้อีกไหม คือจดทะเบียนเนี่ยมันไม่ต้องจ่ายค่าปรับนะคะ ฟังนะ จดทะเบียนเนี่ยมันไม่ต้องจ่ายค่าปรับ จะเป็นผีน้อยอยู่ จดแล้วไม่กลับได้หมดนะคะ จดแล้วไม่กลับ จดแล้วไม่อยากจ่ายค่าปรับ จดแล้วอยากอยู่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ฟังไว้นะคะ การจดทะเบียนไม่ได้ช่วยให้คุณอยู่ถูกกฎหมาย เคยเห็นน้องผีน้อยนะคะ มีสามีเกาหลีจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ สุดท้ายถูกตม.จับ มีสามีเกาหลีแล้วด้วย เพราะนั่นคือคุณมีแค่ใบสมรสเกาหลี แต่อยู่ผิดกฎหมายบ้านเขา ทำยังไงถึงจะไม่อยู่แบบผิดกฎหมาย จากการจดทะเบียนสมรส มันแค่เป็นหนึ่งจิ๊กซอว์ที่จะทำให้ตัวคุณ ใช้จิ๊กซอว์ใบสมรสเนี่ยกลับมายื่นขอวีซ่า คนไทยอยู่เกาหลีมีใบสมรส ไม่ได้ช่วยให้คุณรอดพ้นจากตม.นะคะ ใบสมรสเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวแรก ที่จะทำให้ตัวคุณยื่นวีซ่า แล้วยื่นวีซ่าต้องผ่านด้วยนะ การมีคู่สมรสกับคนเกาหลีไม่ใช่ทุกคนยื่นแล้วจะผ่าน ฟังอีกนะคะ สิ่งที่อยากจะเอามาแชร์ ข้อต่อไปคือเรื่องของการยื่นวีซ่า และแบบไหนวีซ่ามันถึงจะมีโอกาสผ่าน มันจะต้องใช้ทั้งด้านของเอกสาร ทั้งด้านความพร้อมนะคะ ทั้งสามี ทั้งภรรยา ทั้งตัวของผู้ที่จะยื่นขอวีซ่าเองอีก บางคนนะคะ ถ้าเกิดฝ่ายชายไม่มีเอกสารเลย ฝ่ายชายไม่เสียภาษีเลยนะคะ อันนี้ก็เสี่ยง มาดามจึงบอกว่าเคสงานปรึกษาในแต่ละคนเนี่ยมาดามจะถามละเอียดเพื่อที่จะให้เขารายงานตัวกลับมาแล้ว มันจะได้มีโอกาส ว่าถ้าเกิด ลง KETA ไม่ผ่าน มันก็ต้องไป step แห่งการยื่นวีซ่า จะไป C3 หรือจะไป F6 คือเอกสารยื่นวีซ่าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะบอกกันแค่เดือนเดียวแล้วมันจะได้ เขาดูย้อนหลังไป 6 เดือนนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมที่จะกลับ คุณต้องวางแผนก่อน บางคนสามีไม่ได้ทำงาน บางคนสามีไม่ได้มีอาชีพประจำ อันเนี้ยไม่เป็นไรนะ ถ้าเขาไม่พร้อมปีเนี้ย ในระหว่างเนี้ย คุณรู้แล้วว่าเฮ้ยเผื่อปีหน้าฉันจะไป คุณก็ต้องบอกเขาค่ะ เราจะยื่นวีซ่านะคะ สามีเนี่ยก็ต้องหาให้เขาค่ะ ลองไปหางานที่แบบมันสามารถที่จะทำเอกสารให้กับคุณได้สัก 6 เดือน หรือถ้าเกิดว่าสามีใครทำรับจ้างนะคะ มันก็สามารถที่จะจ่ายภาษีได้ มันจะมีการจ่ายภาษี และก็ต้องมีการเดิน statement บัญชีไว้ว่าที่รับที่มาของรายได้เนี่ยมันมาจากอะไร แต่เอกสารที่เขาจะดู1คือใบภาษี ใบภาษีจำไว้นะ สามีต้องจ่ายภาษี2นะคะ เขาจะต้องดู statement ถ้าสามีไม่ได้แบบรับเป็นเงินเดือนที่จะต้องมีการ ผ่าน statement หรือใดๆอ่ะคือรับเงินสดมาแล้วเอาไปเข้าบัญชีก่อน <laughs> เอาไปเข้าบัญชีก่อนพอเข้าแล้วค่อยถอนนะคะ แบบนี้ได้เพราะมันจะได้มีที่มาที่ไปของตัวรายได้นะคะ เพื่อจะมาใช้ในการยื่นวีซ่า